โอเคนะครับผมสวัสดีครับผมทุกคนนะครับ คลิปนี้นะฮะก็จะมาพูดคุยเรื่องของ ดอก มะละกอวิธีการคัดดอกมะละกอคัดเพศดอกมะละกอนะฮะก็พอดีอันนี้มีต้นมะละกอที่ผมปลูกไว้แถวแถวริมข้างถนนนะฮะก็ประมาณสักสิบยี่สิบต้นนะฮะก็กำลังเป็นดอกนะฮะ นะครับแล้วก็ติดลูกออกมาแล้วด้วย <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่า เราจะทำความรู้จักเรื่องเพศ มะละกออย่างไรบ้างอ่ะมาต้นแรกเลยนะฮะทุกคน ต้นนี้นะฮะ นะครับดอกนะฮะดอกเป็นดอกกระเทยเห็นไหมฮะลักษณะดอกก็ ที่ก้านของ นะฮะที่ก้านของดอกก็จะ เรียวออกมาก่อนนะฮะให้หลับตานึกภาพถึงขวดน้ำปลาขวดเหล้าแม่โขง <laughs> นะฮะอ่า นะฮะต้นนี้นะฮะก็จะเป็นดอกกระเทย นะครับทุกคน โอเคอ่ะมาดูต้นที่สองนี่อันนี้ต้นนี้แสดงเห็นได้ชัดเลยนะครับผมทุกคนก็ เป็นต้นกระเทยเหมือนกันอ่ะเราดูที่ดอกก่อนเห็นไหมฮะทุกคน นะฮะ ดอกกระเทยนะครับอ่าสัญลักษณ์ทางกายภาพนะฮะของดอกก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่า แล้วก็ติดลูกแล้วข้างล่างนะฮะดอกกระเทยลูกก็จะเป็นประมาณนี้ลูกยาวๆนะครับลูกยาวๆเห็นไหมฮะอ่าข้างบนนี้เป็นดอกนะครับทุกคนข้างบนนี้เป็นดอก นะครับอ่าให้เห็นชัดๆนะฮะ อ่า นะครับเป็นดอก อ่าโอเค นะครับอ่านี่ลูกของดอกกระเทยก็จะเรียวยาวนะฮะ โอเคนะครับอ่ะมาต้นนี้ นี่เลยต้นนี้เพศเมียนะครับเพศเมียอ่ะเราดูที่ดอกของเพศเมียก่อนเห็นไหมครับ เขาก็จะมีทรง เอ่อ อ้วนนะฮะป้อมๆออกมาตั้งแต่ก้านดอกเลยนะครับผม นะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้มาดูลูก เห็นไหมครับ ลูกของตัวเมียก็จะมีลักษณะทรงกลมละ นะฮะทรงกลม นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเรามะละกอในหลุมของเราเนี่ยมีอยู่ สองสาม ต้นนะฮะเราก็ต้องคัดนะฮะไว้เฉพาะเพศ กระเทยแต่ถ้าต้นไหนหลุมไหนมันมีแต่ต้นตัวเมียออกมาเราก็เอา ต้นนั้นที่เป็นเพศเมียไว้เลี้ยงให้สมบูรณ์เพศเมียก็ น้ำหนักดีเหมือนกันนะฮะโอเค นะครับ มีต้นตัวเมียนะครับ มาดูต้นตัวนี้ต้นนี้นะครับ อันนี้ก็เพศเมียเหมือนกันเห็นไหมฮะ อ่าดอกก็จะประมาณนี้นะครับ อ่านะครับประมาณนี้อ่าเห็นไหมครับลูกข้างใน เกสรที่อยู่ข้าง ข้างลูกข้างในช่อดอกจะไม่มีนะครับไม่มี นะครับไม่มี อ่ามาดูต้นต่อมานะครับ นะครับตอนนี้ ต้นนี้ก็อ่าเป็น เพศ กระเทยเหมือนกันนะฮะทุกคนเป็นเพศกระเทยเหมือนกัน นะครับ ต้นนี้ก็เป็น เพศกระเทยเหมือนกัน นะฮะเพศกระเทยเหมือนกัน นะครับ อ่าต้นนี้นะฮะ เห็นไหมฮะก็เป็น เพศกระเทยเหมือนกัน นะครับ เพศกระเทยเนี่ย ข้างในช่อดอกนะฮะจะมีเกสรเหลืองๆอยู่ด้วย นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเห็นไหมฮะ ข้างในจะมี เกสรเหลืองๆอยู่ นะฮะ อ่าโอเคนะฮะก็ประมาณนี้ครับผม นะครับ ก็ให้ทุกคน ศึกษากรรมวิธีในการ คัดเพศดอกมะละกอไว้เพราะว่างานนี้เป็นงานที่ทุกคนต้องเจอเมื่อมะละกอโตขึ้นมาประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าบางหลุมเนี่ยเราปลูกไว้บางที สามสี่ ต้นนะฮะ ถ้าเราไม่คัดออกนะครับ มันก็แย่งอาหารกัน นะครับรากรากที่เดินในดินก็ไม่ไม่ไม่แข็งแรงด้วยถ้าไว้หลายต้นมีโอกาสล้มได้ง่าย นะครับผมโอเคนะครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการคัดเพศมะละกอนะครับเฮงเฮงร่ำรวยปังปัง